น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักใส ใจได้เป็นแค่
น้องเนยเป็นหมี น้องไม่ใช่คน นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องหมีเนยมาสคอตสุดน่ารัก ที่โผล่มากุมหัวใจชาวเน็ตไปเกือบทั้งประเทศ ไม่ว่าจะแอปอะไร เลื่อนฟีดไปทางไหนก็ต้องเจอน้องค่ะ ใครได้เห็นเป็นต้องโดนตกกันไปเต็มๆ แล้วน้องเป็นใคร ทำไมถึงดังห้างแตกขนาดนี้ อีจันชวนทุกคนมารู้จักน้องหมีเนย butterbear ไอดอลสาวคนใหม่สุดน่ารัก ที่มาพร้อมกับท่าเต้นดุกดิกดุกดิกจนกลายเป็นไวรัลดังไปทั่วโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money.
น้องหมีเนยเป็นมาสคอตจากร้านคาเฟ่ butterbear ร้านขายขนมหวานในเครือ Coffee Bean by Dow ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องกลายเป็นไวรัลขึ้นมา คือคลิปเต้นในงานวันเด็กของห้างเอ็มสเฟียร์ด้วยท่าเต้นของน้องที่ดูดุกดิกตัวเล็กตัวน้อยทำให้มีคนดูคลิปไปหลายล้านวิวเลยค่ะ คลิปนั้นส่งให้น้องหมีเนยดังไกลไปถึงต่างประเทศ ถึงขั้นที่พี่สาวจีนและเกาหลี ต้องบินตรงมาไทยเพื่อมาขอถ่ายรูปกับน้องโดยเฉพาะ นานวันเข้าไม่ว่าน้องหมีเนยจะทำอะไร ก็ดูน่ารักนุบนิบหัวใจไปหมด ทำให้คนที่โดนน้องตกมากขึ้นมากขึ้นไม่เว้นวันเลยค่ะ
Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
นอกจากท่าเต้นสุดน่ารักแล้ว น้องยังเป็นสายแฟชั่นอีกด้วย เครื่องหัวและ costume จัดเต็มทุกอีเวนต์ไม่ว่าน้องจะใส่ชุดไหนก็ดูน่ารักไปหมดเลยค่ะ แถม skill การเต้นก็ไม่ใช่แค่น่ารักเท่านั้น แต่น้องหมีเนยเต้นได้เป๊ะอย่างกับเป็นไอดอลสาวคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ตอนนี้แฟนคลับของน้องหมีเนยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ถึงขั้นตั้งด้อมเป็นของตัวเองชื่อว่าด้อมน้องเนย มีหลายคนสงสัยว่าข้างในของน้องหมีเนยคือใครกันแน่ แต่ถ้าคำถามนี้ไปถึงหูแฟนคลับของน้อง ทุกคนจะตอบกลับมาเลยทันทีว่า น้องเป็นหมี น้องไม่ใช่คนนะ น้องหมีเนยสุดน่ารัก มีพี่เลี้ยงคู่บุญด้วยนะคะ สวมหมวกน้ำเงิน ดีกรีเป็นถึงไอดอลสาว ชอบหยุมหัวกันอยู่บ่อยๆ ต้องคอยคุมน้องไม่ห่างเลยค่ะ กลัวน้องหมีเนยเขินจนแอบเปิดพุงโชว์แฟนคลับอีก เพราะเดี๋ยวมันจะโป๊เอานะคะ น้องเนย น่ารักน่ากอดขนาดนี้ ใครจะทนไม่หลงรักน้องได้ล่ะคะ อยากเจอน้อง อย่าลืมเช็คคิวน้องให้ดี แล้วไปกอดน้องกันเยอะๆนะคะ
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่ butterbear อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป ได้แค่ฝันว่าเธอ